อันนี้ถ้าเราเล่นคอนเทนต์แล้วก็เล่น Underground ครับทุกคน Underground ก็ feel Cypher อะทุกคน feel เดียวกันเลย ไป โอ้ยตายปะเนี่ย กูตายก่อนปะเนี่ย เป็นแค่ห้าปะห้าแล้วก็พุดเวลแล้วก็สวดมนต์พนมมือให้มันฮิต <laughs> เราขาดแค่ตัวเดียวทุกคน สวดมนต์ สวดมนต์แล้ว แย่แล้ว ขาดตัวเดียวคือขาดฟานิล่าเหมือนขาดใจครับ <laughs> ขาดเธอเหมือนขาดใจอ่ะ แหว่งครับพี่เออ มัน มันเป็นไปได้ไงวะ กูอยู่เวลเก้าฟานิล่าตัวเดียว โอ้ my god Underground dude เอ๋ที่หนึ่งแล้วปะโอเค